วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยมีหลายประเด็นต้องจับตานะครับแล้วก็วาระสำคัญวาระหนึ่งก็คือประเด็นการพิจารณานะครับการช่วยเหลือประชาชนหลังจากราคาพลังงานปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งที่ประชุมก็จะรับทราบผลการประชุมพลังงานที่เห็นชอบให้ตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลไว้ที่32 บาทออกไปอีก1สัปดาห์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและก็ภาคการขนส่งด้วยนั่นเป็นสิ่งที่ครม.จะพิจารณาส่วนเรื่องของผลการประชุมเนี่ยนะครับทางกระทรวงพลังงานก็ยืนยันว่าจะคงราคาดีเซล ไม่เกิน32 บาทต่อลิตรไปถึงวันที่15 พฤษภาคมก่อนหลังจากนั้นจึงจะกำหนดราคาขายขั้นถัดไป ขณะที่ราคาน้ำมันโลกก็ผันผวนล่าสุดเนี่ยลดลงต่ำกว่า 6% ครับ คุณวิศักดิ์วัฒนศัพท์ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงบอกว่า ตามโครงสร้างราคาน้ำมันดีเซลกำหนดไว้ว่าตั้งแต่วันที่1 พฤษภาคมกระทรวงพลังงานจะเริ่มปรับขึ้นราคาจากไม่เกิน30 บาทต่อลิตรเป็นไม่เกิน32 บาทต่อลิตรและวางแผนปรับขึ้นสัปดาห์ละ1 บาทต่อลิตรจนถึงเพดานใหม่ที่ไม่เกิน35 บาทต่อลิตร โดยตามกำหนดสัปดาห์นี้ดีเซลจะต้องปรับขึ้น1 บาทต่อลิตรตามราคาของตลาดโลกที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เห็นได้จากราคากลุ่มเบนซินที่ปรับขึ้นขออภัยครับที่ปรับขึ้นหลายวันติดต่อกันในสัปดาห์ก่อน แต่มติคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงครั้งล่าสุดให้คงราคาดีเซลไว้ที่ไม่เกิน32 บาทต่อลิตรต่อไปอีก1สัปดาห์ จนถึงวันที่15 พฤษภาคม จากนั้นจะพิจารณาสถานการณ์อีกครั้งเพื่อลดผลกระทบจากการปรับราคาดีเซลที่มีต่อภาคขนส่งรวมถึงค่าโดยสารต่างๆคุณวิศักดิ์บอกว่าราคาดีเซลในประเทศที่สะท้อนต้นทุนจริงเฉลี่ยอยู่ที่43 บาทต่อลิตรครับ ซึ่งกองทุนน้ำมันจะเข้าไปอุดหนุนส่วนที่เกิน โดยปัจจุบันฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงติดลบอยู่ 66,681 ล้านบาท แบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบ 33,258 ล้านบาท และบัญชีก๊าซ LPG ติดลบ 33,423 ล้านบาท ซึ่งกระทรวงพลังงานกำลังหาแหล่งเงินกู้เสริมสภาพคล่องกองทุนวงเงิน 40,000 ล้านบาทขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณารายละเอียดคาดว่าจะได้เงินกู้ภายในเดือนพฤษภาคมเพื่อเริ่มเบิกจ่ายในเดือนมิถุนายน ส่วนสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกล่าสุดร่วงลงกว่า 6% ครับสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กส่งมอบเดือนมิถุนายนลดลง 6.68 ดอลลาร์อยู่ที่ 103.09 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล โดยนักลงทุนกังวลว่าการที่จีนซึ่งเป็นผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่ของโลกใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่เซี่ยงไฮ้ และบางส่วนของกรุงปักกิ่งเพื่อสกัดการระบาดของโควิด -19 นั้น จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจและความต้องการใช้น้ำมัน นอกจากนี้นักลงทุนยังจับตานานาประเทศที่เตรียมใช้มาตรการคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซีย โดยประธานคณะกรรมาธิการยุโรปซึ่งเป็นองค์กรบริหารของสหภาพยุโรป เสนอให้ประเทศสมาชิก EU ระงับนำเข้าน้ำมันดิบและผลิตภัณฑ์น้ำมันกลั่นจากรัสเซียเพื่อตอบโต้รัสเซียที่ใช้กำลังทหารรุกรานยูเครน